งวดเนี้ยอย่างที่เจ๊เล่าให้ฟังนะเดี๋ยวเจ๊ขอทวนเลขความเดี๋ยวเจ๊ขอทวนความฝันก่อนนะคะคือเมื่อวานน่ะที่เจ๊เล่าความฝันไปอ่ะคือเมื่อวานน่ะเจ๊ฝันว่าเจ๊อ่ะ แบบ เหมือนเจ๊ในฝันนะคะเหมือนในฝันเจ๊อ่ะ เหมือนพาครอบครัวไปเล่นน้ำพาครอบครัวไปเล่นน้ำแล้วครอบครัวเจ๊เยอะมากจริงๆก็เป็นคนในครอบครัวด้วยแล้วก็คนอื่นด้วยคนที่ไม่รู้จักด้วยคือมันเยอะมากบนเรือคือมันเยอะมากเหมือนเจ๊ได้เหมาเรือไปอะค่ะเหมาเรือไปแบบพาทุกคนไปเล่นน้ำนะคะในฝัน แล้วแบบทุกคนอะบนเรือมีความสุขมากทั้งเด็กๆผู้ใหญ่แบบวิ่งเล่นกันแบบมีความสุขที่จะได้ไปเล่นน้ำที่แล้วเจ๊ก็มีความสุขมากในฝันแบบอุ๊ยพาทุกคนมาเที่ยวมามีความสุขเนาะแบบฉันดีใจจังเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเหมือนในฝันนะก็มีความสุขมากแล้วสักพักนึงแบบ แล้วเรือก็ไปจอดอยู่เหมือนคล้ายๆแบบไปจอดเทียบท่าค่ะแต่ว่าท่านั้นมันไม่ได้เป็นท่านะเป็นเหมือนแบบ เป็นเกาะหนึ่งอ่ะคล้ายๆเป็นเกาะค่ะมีแบบมีก้อนหินมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วบนนั้นก็จะมีวัดด้วยมีวัดอยู่ด้วยแล้วก็ มีน้ำอ่ะล้อมรอบแล้วพอจอดเรือเสร็จอ่ะ แล้วทุกคนอ่ะก็ลงไปเล่นน้ำกันแบบมีความสุขมากคือในฝันแบบ แล้วทุกคนก็บอกว่ามันคือฝันดีฝันเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่เจ๊ก็ไม่รู้นะ ว่าจะมาไหมทุกคนต้องใช้วิจารณญาณนะคะเพราะว่าที่เจ๊ฝันน่ะมันอย่างที่บอกอ่ะมันก็เป็น แค่ความฝันเนาะ นะคะทุกคนก็ใช้วิจารณญาณอย่าเพิ่งแบบ เชื่อเจ๊ 100% ก็ได้ค่ะอย่าเพิ่งเชื่อมั่นอะไรมากนะคะมันเป็นแนวทางนะคะ ดูไว้เป็นแนวทางเจ๊ไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะทุกคน อย่าแบบว่าอุ๊ยพอเลขไม่เข้าแล้วอุ๊ยกูเกลียดอีเจดูกูสาบแช่งสาบส่งอะไรอย่างเงี้ยทุกคนใจเย็นนะทุกคนมีสติก่อนนะคะก่อนที่จะเห็นเลขทุกคนต้องมีสติก่อนนะคะฟังเจ๊นะคะมันไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรแต่เจ๊ฝันแบบนี้และเจ๊มาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วทุกคนบอกว่าเอ้ยเจ๊นุกมันเป็นฝันดีนะคะอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนฟังนะ ความฝันอะ มันก็อาจจะมีเคลื่อนได้มีคลาดได้เพราะว่าเหมือนเราอะแบ่งโชคแบ่งลาภให้ทุกคนเนาะทุกคนสังเกตดีเวลาที่แบบว่า เราฝันอะ เลขจะเคลื่อนอย่างเช่นงวดที่แล้วเจ๊ฝัน70แล้วออก60เห็นปะแต่ว่ายังดีที่ใบน้ำเงินน่ะเจ๊ให้60นะครับมันก็อาจจะมีทุกคนก็ วิเคราะห์ดูเอาตัวเลขเอาแล้วกันถ้าทุกคนเห็นเลขเจ๊แล้วทุกคนชอบทุกคนก็ตามทุกคนไม่ชอบทุกคนไม่ต้องตามนะคะ1 2 3นะคะ capture ค่ะ5 4 3 2 1 0โอเคค่ะ โอเคนะ เฮ้ยขอให้มาเถอะขอให้มาแบบบนล่างเลยอ่ะบนล่างอ่ะบนล่างอ่ะ ทุกคนและอย่าพึ่งใบน้ำเงินชั้นนะ ทุกคนเลขมันอาจจะเยอะหน่อยแหละก็ ชอบก็ตามแล้วกันแต่ใบน้ำเงินเจนุกอ่ะให้ไปนานมากมันก็เลขแบบ เลขไม่ได้แบบไกลกันมากนะคะ อ่ะดูเผื่อใครชอบใบน้ำเงินเพราะเจ๊ให้ใบน้ำเงินไปนานมากแล้วนะคะ เพราะเจ๊นุกให้ใบน้ำเงินไปนานมากนะคะงวดนี้เจ๊นุกฟัน5นะคะ เจ๊เน้น52นะคะ52 57อ่ะโอเค capture ค่ะ70อันถ้าอันไม่ต้องซื้อค่ะไม่ต้องตามช่างมัน70 70นะคะถ้าซื้อหาซื้อไม่ได้ซื้อ71จบนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ลอตเตอรี่เยอะจังอันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะในกองสลากอีก600กว่าใบ อ่ะอันนี้คือใบน้ำเงินนะคะเลขก็คือประมาณนี้และเจ๊ใครเป็นสายวิ่งนะคะวิ่ง5ได้เลย5มาแน่นอนนะคะ วิ่ง5ผิดถูกอย่าว่ากันนะ175 3ตัวนะคะ และเดี๋ยวสายด่วนพรุ่งนี้มีแต่เลข3ตัวนะคะสายด่วนทุกคนอย่าเลิกตามสายด่วนเจนะ อุ้ยฉันซื้อแบบ53มาเยอะมากนะจริงๆทำเป็นเล่น โอเคเฮงๆนะคะ61 61ทั้งใจ61ทั้งใจค่ะ70ถ้ารู้สึกว่าหาซื้อยากก็ ไม่ต้องซื้อ61ฉันเน้น61ค่ะ แค่ระวัง70เท่านั้นแต่เจนุกเน้น61 16รวยๆนะแม่ๆทุกคนนะคะสนับสนุนทุกคนเล่นการพนัน ให้ทุกคนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย